ทำอะไรครับเฮีย
ขอบเครื่องลูก 57 มิลนะฮะสวัสดีครับนะฮะ FC นะครับ วันนี้เดี๋ยว มีพระเอกมาคนหนึ่งลูกมือนะฮะ เครื่องตัวนี้มันไม่ได้พิเศษอะไรมากหรอกนะครับก็เดี๋ยวจะมาบอกมากล่าวเล่าให้ฟังแค่เป็นเครื่องไซส์57นะครับไซส์57 มิลนะฮะแล้วก็ชักเดิมก้านเดิมทุกอย่างนะฮะแต่คันนี้ก็จะมีพิเศษอย่างหนึ่งคือสตาร์ทมือ นะครับแปลงสตาร์ทมือนะฮะก็เดี๋ยวช่วงถึงเรื่องสตาร์ทมือนะฮะเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะฮะเดี๋ยวจะมีสอนจะมีแบบบอก ชิ้นส่วนแต่ละอย่างของสตาร์ทมือแล้วเดี๋ยวจะสอนและสอนจะวิธีติดตั้งจะบอกให้แบบละเอียดเลยนะฝากติดตามด้วยนะครับกับสตาร์ทมือนะใครอยากแปลงสตาร์ทมือดูไว้เป็นแนวทางนะฮะ ส่วนเครื่องตัวนี้นะฮะ ก็ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับมาดูใกล้ๆก่อนตัวนี้คือ ลูกค้า รื้อเครื่องมานะครับรื้อเครื่องมาอะไรมาอย่างเงี้ยแหละแล้วก็เอามาให้ทางเฮียประกอบให้นะครับแต่ตัวเนี้ยมันจะพิเศษอีกนิดนึงนะครับแต่มันก็ไม่ได้พิเศษอะไรมากนะฮะมันก็ไม่ได้พิเศษอะไรมากนะครับแต่ชุดนี้จะเป็นชุดของนี่นะครับ High Speed นะฮะชุด High Speed นะครับแต่ ก็เป็นเกรดอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่พอใช้ได้แต่ดีไหมก็เฮียก็ยังไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าก็ยังไม่ค่อยได้ใช้นะแต่นี่เป็นลูกค้าซื้อมาเองทุกอย่างทั้งหมด เขาจ้างเฮียมาประกอบแต่ถ้าอันไหน ขาดเหลือขาดตกพังเฮียก็เปลี่ยนชุดภายในคลัสนะครับก็จะเป็นสปริงคลัตช์แต่งนะครับสปริงคลัตช์แต่งแล้วก็จะมี คลัตช์แท้นะฮะ สปาร์ค135ไปนะครับก็จับเหลือๆนะครับแล้วก็เปลี่ยนชุดซ่อมเปลี่ยนปั๊มน้ำมันเครื่องไปนะฮะเพราะว่ารถเครื่องตัวเนี้ยหนึ่งอย่างมา10กว่าปี20ปีแล้วมันเก่ามันกังมากเลยเอาปั๊มน้ำมันเครื่องมาดิไอ้อุ๊ดอยู่ในถุงนั่นแหละ ปั๊มน้ำมันเครื่องอ่ะ ตัวนั้นแหละ มันเก่ามันอะไรมากแล้วนะครับบางที เราก็สมควรเปลี่ยนก็ต้องสมควรเปลี่ยนนะครับแท้ศูนย์ก็500กว่าบาทนะแท้ศูนย์ก็500กว่าบาทนะครับ ส่วนน็อตพวกสีพวกนี้นะครับทาง เจ้าของเขาซื้อมาเองนะครับเขาซื้อมาเองนะตรงนี้เขาทำเองเขาซื้อมาเองนะไม่ได้เกี่ยวกับเฮียเลยนะเฮียมาใส่สตาร์ทมือแล้วก็มาประกอบเครื่องมาประกอบเป็นไฮชุด high speed ให้เขานะชุด57มิลนะคันนี้ก็หัวเทียนของเขาเองหัวเทียน3เขี้ยว นะฮะหัวเทียน3เขี้ยวแล้วก็ตัวนี้เฮียแปลงไดสตาร์ทมือเสร็จแล้วนะครับก็เจาะเจอนะฮะแต่เขาเจาะเขามีรูมาแล้วล่ะ ก็เจาะไปนะครับแต่รูเนี่ยประมาณ28 29 30เนี่ยใกล้เคียงกันตอนนี้แต่ไม่เกิน30มิลนะรูสตาร์ทนะแล้วก็ ฝั่งนี้เฮียก็ได้ทำสั่งจานไฟแล้วใส่เฟืองเสร็จหมดแล้วนะครับเฟืองสตาร์ทเสร็จหมดแล้วนะฮะก็เดี๋ยวไปรอดูในคลิปต่อไปนะฮะกับเรื่องเกี่ยวกับสตาร์ทมือล้วนๆเลยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นตัวแต่งธรรมดานะครับเพราะว่าของเก่าเขามันเก่าเกิดกังมากนะครับแล้วก็ชุด ตัว high speed เนี่ยเขาจะมีสปริงวาล์วมี วาล์วมีลูกมีแหวนมีประเกนมีอะไรมาให้นะฮะแต่บางทีบางท่านนะฮะซื้อมานะครับต้องดูขี้ต่างๆด้วยขี้ขึ้นฉีดหล่อขี้ขึ้นโมฉีดพิมพ์บางทีบางจุดในตัวรูถ่ายน้ำมันไอ้รูวิ่งน้ำมันเครื่อง รูอะไรต่างๆมันจะมีขี้ฉีดขี้อะไรนะครับเราต้องเกาออกนะ อย่างรูทางเดินน้ำมันเนี่ยต้องดูให้ดีเลยนะรูวิ่งนะครับตูทางเดินน้ำมันตรงตีนเสื้อนะครับบางทีมันมีขี้ตะการตัวนี้มันก็มีเฮียก็ขูดออกไปตะไบออกไปนะครับเดี๋ยวมันจะขวางในเรื่องทางเดินน้ำมันแล้วเดี๋ยวมันจะทำให้หัวชุดบนมีปัญหานะ เฮ้ยไอ้นี่มึงตอบลูกค้าเหรอ
เปล่าครับเล่นเกม
ทุยเล่นเกมอีกแล้วมึงเนี่ยสติดเกมอีกแล้วมึงเนี่ย อ่ะโอเคมาต่อ นะฮะแล้วก็ตัวนี้เราก็ได้ทำการคว้าน แยงไปก็สูตรมั่วๆของเฮียไปนะครับก็สูตรมั่วๆของเฮียไปได้คว้านได้อะไรไปแล้วก็คำนวณซีซีเบ้าฝาไปนะฮะเพราะว่าคันนี้จะ รถลูกค้าเขาจะใช้ E20 นะครับก็เน้นใช้งานนะครับเน้นใช้งานด้วยวิ่งทางไกลด้วยอะไรเนี่ยนะครับเขา E20 นะฮะก็เลยจะเซ็ต ไปแบบเบาๆนะครับเซ็ตไปแบบเบาๆก้านเดิมเน้นใช้งานนะครับรถไม่ได้ว่าแรงอะไรมากมายนะครับก็เดี๋ยวลองดูนะฮะกับเครื่องตัวนี้นะครับภายในเดิมทุกอย่าง standard ทุกอย่างนะครับก็ไม่มีอะไรมีแค่ชุดหัวบน high speed นะครับแล้วก็มีชุดคลัตช์ นะฮะแล้วก็ มีชุดสตาร์ทมือที่เขาติดต่อไปที่เขาเอามาให้ติดตั้งนะประมาณนี้ครับกับตัว57นะครับ57ก็ถือว่ายอดนิยมไหมก็ถือว่าหาว่ายอดนิยมสำหรับรถสุดปอกนะสุดปอกโดยที่ไม่ต้องระเบิดแข้งนะครับสามารถใส่ได้เลยนะครับก็ จะยอดนิยมไหมก็ในระดับหนึ่งเนาะก็ใหญ่กว่า561มิลนะครับแล้วแต่เขาชอบนะอ่ะออกปะก็ประมาณนี้ครับกับเครื่องตัวนี้นะฮะก็ลองดูนะครับถ้าสมมุติว่า ใครอยากจะไปซื้อลูก57มาใช้ลูก57ก้านเดิมนะสลัก13มิล มันก็ใช้ได้หมดแหละไม่ว่าจะตลาดนัด Lazada แบรนด์ไหนก็แล้วแต่ไม่รู้แบรนด์ดังแบรนด์ถูกสมมุติเองเปลี่ยนแค่ชุดบนนะครับชุดบน step ต้นนะเองจะใช้56ใช้อะไรก็แล้วแต่เปลี่ยนแค่ชุดบนแข้งไม่ต้องระเบิดใช้ก้านเดิมนะครับเน้นใช้งานเน้นทนอึดดันโลได้ไหมมันกระดานได้แล้วแต่เราเซ็ต แล้วแต่เราเซ็ตให้มันดีนะครับส่วนชุดคลัตช์จะเอาคลัตช์มือคลัตช์เท้าก็ว่าไปแต่ก็เอาชุดลังเดิมมันเนี่ยแหละแต่พวกอันเนี้ยมันต้องเปลี่ยนมันต้องแน่นพวกห้ามหลวมห้ามดังห้ามสึกนะครับชุดคลัตช์ก็เป็นชุดคลัตช์แท้ศูนย์ละกันนะฮะไม่ว่าจะเอาแท้ตัว S หรือแท้ Spark นะครับ ก็มันก็จะเอาอยู่แล้วลูก5657นะครับไม่ว่าจะวาล์วโซวาล์วอะไรก็แล้วแต่สบายอยู่แล้วนะฮะประมาณนี้กับงบประหยัดนะเผื่อใครอยากใช้นะครับแต่เนี้ยเยอะแยะนะฮะชุดนี้ก็ประมาณ 3,000 เหรอ ประมาณนี้หรือ 3,000 กว่าบาทเนี่ยนะไม่แน่ใจนะแล้วแต่ราคาเกรดรองกว่านี้ต่ำกว่านี้ก็มีสำหรับ5657เนี่ยลองหาดูนะครับสำหรับคนอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนแค่ชุดบนอย่างเดียวแข้งไม่ต้องระเบิดนะ ชุดคลัตช์อันนี้ก็ใช้ของเดิมแต่แท้ศูนย์เอาลองดูนะครับเผื่อเป็นแนวทางได้อีกแค่นึงโอเคครับก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวฝากติดตามด้วยกับตัวคันนี้แล้วก็สตาร์ทมือนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ